ยังยัง
พี่ก็ได้
โอเคเบิ่งอีสปอร์ตกัน วาดแม่งไอ้เขียดจีซี ไปก้อนรอด เปิด เปิดไม้บอก
First blood.
อ้าวคลิปหายมาช้าข้อทีการ์ตูน โอเค เดี๋ยวไป
ลืมชื่อ
ลืมชื่อปืนลืมชื่อไอ้บอลด้วยคุณการ์ตูน โอ้พอทีลืมอัดวิดีโออยู่ครับพี่น้อง โอ้ก็ไป เฮ้ยคุณคุณอยู่ไหนครับ เออ ยังไม่แตกครับพี่น้อง แค่อะไรบอสอยู่ไหน
เลยค่ะ
จอกแค่ เดี๋ยวเก่ง เดี๋ยว ลองควงก่อน คนเห็นไหมเนี่ยคนอัดวิดีโออยู่
ไอ้วอไอ้วอ
เออลืม
ไอ้วอ
สำคัญคืออารมณ์นี้สำคัญกว่าลูกเมียอีก
อืม
เปิดเปิดไมค์ไหมครับคุณการ์ตูนการ์ตูนครับ คนเสียงอะ กันเสียงอะ คลิปนี้มีคำหยาบครับเพราะเพราะผมไม่ดวลกับเด็กโปนะ โอ้
ก็ได้นะ
ไอ้วอเก่งแท้บักหลา ลูก
อืมระเบิดว่ะ
โอ้รอเด็ด ไม่เก่งแค่ระเบิดครับ คุณรู้ไหมครับว่าผมเป็นใคร จัดเลยยิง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 มันเลย ยิงมันเลยยิงมันเลยคุณการ์ตูน หิวเรียกก่อนไหมครับคุณการ์ตูน
หืม ไม่เห็นใส่ระเบิด
เฮ้ยใช้ระเบิดมึงตาย ถ้ามึงไม่อ่านกฎกูฆ่ามึงเด้อ กู กติกาที่มึงโกงระเบิด มันก็ขี้โกง
ไอ้ก็ใส่
เออ ถ้ามันขี้โกงแล้วกูใช้แม่งเลย ถ้าขี้โกงแม่ง เอาปืนยังอยู่ เออขี้โกงตามด้วย
อืมจะซื้อหลายระเบิดอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้ให้มันใช้ตังค์เราก็ใช้ได้เนาะครับพี่น้องอาจะไปวัดเล่ยังไม่ได้ฆ่าสักคนเลย
damage ขึ้น
ใช่เพราะว่ามือกระตุกตอนนี้ทำไมเออเออเออกระตุกกระตุกเยอะกว่าสองสามเดือนสองเดือนจะไปซื้อละเอาละครับ
เนาะระเบิด
เฮ้ยใช้ระเบิดอะพ่องกดตรงกูไม่ใช้อย่างเงี้ยเฮ้ยพ่อมึงอ่ะมึงใช้กูใช้ได้ใช้ได้อะพ่องไวชัดไอ้แม่มึงอ่ะเฮ้ยขี้โกงว่ะกูประจานแม่งเลยมึงอ่านกฎไหมกูไหมเนี่ย
นะฮะหลักฐาน
ยังอ่ะไอ้ชัดเอ้ยไม่ทันแล้ว
มันโตแซงแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเออ
อันนี้นะครับคือ
สดเลย
ที่เราหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
ถ่ายแบบสดๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้คือถ่าย
อ้าว
เรามี
ได้เลยขี้โกงหลายเนาะขี้โกงหลายเราบักทำลาขี้โกงกูหลายเนาะลูกหาบ้านกูไหนชัดไว้
ยาวเกิน
<laughs> ไอ้ชัดไว้ <laughs> ขี้โกงต่อครับพี่น้องเดี๋ยวกูไทยชุบรอบสอง
สองอันไม่ได้
เอาช่างแม่งเออวะใครเอาเอาไปเด้อที่ชุบหัวไหลใช้ได้
ไม่ยิง
เป็นลุงแถวบ้าน <laughs> อย่าพูดอ้าว
ตุ้มแถวบ้านนี่ทำ
อืม
สวยมาก
มันอยู่ต่างประเทศนะพวกมันพูดนะกลมอยู่ทั่วหัวควาย
อะไรวะ
<laughs>
ทำไมไม่ทักบอกฝั่งมันก่อนว่ามึงอย่าเล่นมึงอย่าเล่น
อ๋อ
เล่นระเบิด
มันรู้ว่าตอนที่เพื่อนมันรู้ว่าตอนที่กูกำลังจะฆ่ามึงรีบใช้หรอ
แล้ว
มึงกระตุ้นใช้ยาไม่ใช่เหรอเดี๋ยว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 อ้าวอีกองมาชัด
เอออีกไม่นานก็ระเบิด
มึงดูเลือดกู
ปั๊มยาน้ำก็ได้
ขี้โกงไอ้ชาติมันย่องบอลใช้ระเบิดแม่งมันมันขี้โกงเราหลายอ่ะ นู่นมันย่องบอลบนหอคอยไอเฟล มันขี้โม้ครับพี่น้อง ขี้ไอ้ขี้โกง กูไปจ่ายมึงต่อมึงขี้โกงว่ะระเบิดน่ะ กูบอกได้มึงใช้ นี่ได้ใช้มึงบอกยัง ใช้บอกกูถ่ายขึ้นแม่ง เห็นไหมทุกคน
หนีเลยหนีเลย
บอกแล้ว
มันไก่มันไก่มันใช้ระเบิด
เฮ้ยขี้โกงไว้เด็ก กับกับ
เอาระเบิดสวนขึ้นไปเลยเอาระเบิดเอาระเบิดของมันขึ้นไปเลย
กับ เออว่ะเริ่มว่ะ อะไรเพื่อน โกงหลายว่ะหัวควายเห็นวะ เกิดยิงมา
อ่า
อ้าวไอ้เฉย โง่ ควาย
ไอ้ลูกข้างบ้าน
ไม่เป็นไรกูไม่เก็บผิดจ้า เออ
อืม
<laughs> เฮ้ยมีความหวังเองเดียว ยังมีความ พี่น้อง นาย ว่าเลยนะ บูมดาร์กนะครับผมเดี๋ยวผมแปะช่องไว้เออลืมไปช่องเขาปิดช่องแล้ว
ใช่
ปิดช่องเขาว่าสาเหตุเพราะว่า ขี้เกียจทำเขาเล่นนะเขาไม่มีอะไร
ชนะเฉยเฮ้ย รู้สึกว่า นิดนึงนะ แต่ก็
ตู้มันใช้ เอาเสียโกงหายตัวกูสองพวงกูก็ไวอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรชาตินี้เกิดกูเก่งแล้ว
ยังไม่ซื้อเลย
เอาวะ
เฮ้ยพี่บูมเอาซองซองหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้วอไอ้วอ
ไอวอมีไหมไอวอไอวอชักกัน เฮ้ยดีเฉิดมีแต่ดีเฉิดแบบไม่เป็นไรโอ้โหเฉิด
ไอ้วอ
ไม่ได้ใช้นานไม่รู้มันใช้ยังไงดีเฉิดนะ อันนี้จริงไม่ใช้ดีเฉิดนานมาก
เลยไม่
ไม่ไม่ได้ใช้นานมากเป็นเดือนน่ะ เรียกง่ายๆ
เห็นแล้วพี่ เออตาม
เฮ้ย
ระเบิดเพื่อนเรา
เราจะทำตาม ฉัน อย่า
ระวังที่ระวังนะ
ขอเวลาเรียกเรียกเป้แล้วมึงมาลอยหลังชาวบ้าน จอก จอก เก็บ สลัด จอกสลัดมาก
พูดสลัดพูดสัตว์เอ้ย
เข็มฉีดยากู
สลัด
จำได้กูชื่อเข็มฉีดยาไหม
ชื่อ
เฮ้ยลืมชื่อยัง ยังไงบอกไอ้
ไอ้พอแล้ว
เฮ้ย ครับ โอ้ ศึกประลอง
สอง
สามเวียดสามไม่ชิมที ถ่ายสดๆเลยครับพี่น้อง รู้แต่ว่ามันชอบคุยหลังชาวบ้านครับพี่น้อง รู้ได้ไหมครับ
ระเบิดครับ
ใช่ครับมึงใช้ระเบิดกูก็ใช้ได้ดิครับ เออ มา รู้แล้วรู้แล้วขอหิวเรียกก่อน
เอาระเบิดเอาระเบิดงัดอัพก่อน
ขี้โกงไว้ครับ คุณรถที่ประจาแม่งเลย ที่โกงโกงดามได้ เอ๊ะ พี่น้อง ครับ อ่อนให้มันครับพี่น้องอย่าไปเชื่อมันเลย
รอบนะครับเกมตัดสินนะครับ
อ่อนให้ครับพี่น้องใช่ไหมครับคุณนะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ใช่
ให้มันตั้งใจใจให้มันอ่อนนะครับผม
ก็ถือว่า
ไอ้วอลหรือยัง ระบบเวลา
ระเบิดระเบิด ระเบิดเวลา อย่าร้อง ระเบิดเวลา อะไร
มา ถึงผมจะพลาดน้อยแต่ผมก็ด่ามันเก่งครับผม <laughs> สลิง
ที่มันมีรอตั้ง เสร็จ ไม่บอก
ไม่รู้ครับไม่ค่อย เฮ้ยคุณการ์ตูนอย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจัดการเอง
โอ้
เฮ้ยคุณการ์ตูน
แบบรัสเซีย
คุณการ์ตูน
นี่ระเบิด เนี่ยเนี่ย
เรื่องของมึง เฮ้ยชัด ไอ้ชัดเอ้ย
โอ้ไม่กลัว
ไอ้พระเจ้าขี้โกงว่ะ คุณดูเช่ใคร
ตอนนี้ครับเหลือพี่บูมคนเดียวนะ
โอ้โห เฮ้ยมึง มึงเป็นคนที่เชียร์ชาติคนเดียวนะ
ชาติของเรา ความหวังของโลก โลกมา โอ้เลย
ระเบิดพอง
อ้าว
ระเบิดพอง กระโปรงแตก เทคนิค ครับ
เออ
ในวิดีโอนี้จะระเบิดมันจะลำโพงแตกหรือเปล่าโหนะ
โอ้ลำโพงแตก
พี่คำหยาบดีกว่าครับเนี่ยโอ้โหแตกแน่นอน สองคนก็ได้วะ
คำ
ระเบิด อันนี้เขียนมาที่เปิดห้อง อีกคำรีบปิดเสียงไว้ เดี๋ยวบอก บอก เนี่ย รีบปิดเสียงไว้นะครับ เดี๋ยวเราระเบิดกันไปนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ เอา
ระเบิด ระเบิดคุณมีไว้ทำอะไร
โอ้โห กูสิ เอา มึงกลัวกูเหรอเอา หามึงเหรอ เอาจีนะ
ระเบิด
เออวะเฮ้ยโยนระเบิดโยนระเบิดเลยโยนระเบิด
โยนออกมาข้างนอกทำไม
นี่ได้สองครั้ง ว่าบ่
เกมนี้
กินยากันมาเลยครับ มันคือวันยิงกูว่ามันเตะมันยานเขาวะนะ
เกมสุดท้ายแล้วผมแพ้คือปิดช่องไปเลย แพ้คือ
แพ้ซะแล้วก็ ไปดูกันด้วยว่าว่าพวกมันเป็นยังไง ผมคงจะฆ่าน้อยนะคะแต่ผมน่ะโหดนะ
เล่นแบบ
แต่ผม วะแต่ผมยังวะ เขาเรียกว่ายังวะเดี๋ยวทีก่อน แต่ผมวางแผนเป็นนะครับวางแผนน่ะถือว่าล่ะ เวลาต่อสู้นี่ต้องมีวางแผนก่อนนะว่าต้องไปทางใดอ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะจัดการมันนะครับพี่น้อง วันนี้ถ่ายสดเลยครับผมไม่มีตัดไม่มีอะไรเลย อ้าว
แม่คุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวอีกตัวนี้ผมขอ
ตัวนี้แหละ อ่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมขอ นี่ผมขอ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอ เดี๋ยวเปิดเลย เพื่อ
มันได้ไปฮอตบ้านลุงบัง เออ
โคตรกาก โอ้โอ้โหกินเวลาสิบห้านาทีเลย
ทักไปหาบักนั่นบักนั่นดู
อ่าแม่งจ่าชิบหายไม่ก็ขี้โกงนะใส่ระเบิดเนาะบอกได้แค่ไอ้ตายบอยบอยใจบอยอยู่แต่มึงใส่ระเบิดเนี่ย
ทักไปหามันเลยว่า
กากว่ะ
ใช้
ตัดผมน้ำไทยเลี่ยม
ฮะ
แต่เบิ้งข้างหลังน่ะ
ตัดผมน้ำไผ่
หัวเป็นหยังน่ะโทษเด้อยายยายสิซักคือใคร
โอ้กันครับเป็นตั้งแต่เกิด
บ่อ๋อเล็มๆเว้ย